เราจะแก้อย่างไรถ้าหากคิ้วคนเราเนี่ยไม่เท่ากันนะคะ สาเหตุของการที่เรามีคิ้วไม่เท่ากันนะคะ ก็เกิดจากการที่เราเนี่ยยักคิ้วหรือว่าเผยอตาข้างใดข้างหนึ่งเป็นประจำนะคะ เราชอบยักคิ้วข้างใดข้างหนึ่ง คิ้วข้างนั้นนะคะ จะสูงขึ้นแล้วก็จะทำให้ตาโตขึ้นด้วยนะคะ ใครที่มีปัญหาแบบนี้ลองสังเกตตัวเองดูนะคะ ลองถ่ายภาพนิ่งดูนะคะว่าตาสองข้างเราเนี่ยเท่ากันหรือเปล่านะคะ เพราะถ้าเกิดว่าเราถ่ายภาพนิ่งแล้วเราจะเห็นตาข้างใดข้างหนึ่งยกตัวอย่างเช่นนะคะ ของอาจารย์จุ๋มเนี่ยอาจจะเป็นข้างซ้ายนะคะ ข้างซ้ายเนี่ยตาก็จะไม่ตกนะคะ ข้างข้างขวาตาจะตกนั่นหมายความว่าเรานะคะชอบเผยอตาข้างนี้ เวลาเราพูดเวลาเราจะคุย เราก็จะเผยอตาข้างนี้ พอเราเผยอตาข้างนี้ค่ะ คิ้วมันจะลอยขึ้นไป คิ้วมันก็จะโด่งขึ้นไป แต่มันเป็นธรรมชาติของมันนะคะ คือเราไม่ได้ตั้งใจเราไม่ได้รู้ แต่ว่ากล้ามเนื้อของเราเนี่ยจะดึงขึ้นทุกครั้ง พอดึงขึ้นนานๆ ดึงขึ้นบ่อยๆ อายุของคนเราประมาณสัก สามสิบ กว่าปลายๆนะคะ มันจะส่งผลนะคะ ส่งผลให้กล้ามเนื้อที่บริเวณที่เราเนี่ยใช้มากนะคะ หมายความว่าเวลาเรายกคิ้วข้างนี้ขึ้น เปิดตาข้างนี้ขึ้นมากๆ มันจะทำให้ตาข้างที่เราเนี่ยยักคิ้วขึ้นโตกว่าข้างที่ไม่ค่อยได้ยักคิ้วนะคะ เพราะฉะนั้นลองสังเกตตัวเองดูนะคะว่าคิ้วเนี่ยเท่ากันหรือเปล่า ถ้าหากไม่เท่ากันลองสังเกตตาดูนะคะว่าตาจะไม่เท่ากันนะคะ เพราะว่าตาที่ไม่เท่ากันมันจะส่งผลให้คิ้วนะคะ เวลามาสักคิ้วหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยจะไม่เท่ากันนะคะ วิธีการแก้นะคะ วันนี้อาจารย์จุ๋มต้องให้เครดิตกับคุณหมอเลยนะคะ เพราะว่าการฉีดโบท็อกซ์นะคะ บริเวณนี้นะคะจะช่วยลดนะคะ การที่กล้ามเนื้อบริเวณนี้ขยับขึ้นขยับลงนะคะ ช่วยล็อกไม่ให้กล้ามเนื้อเนี่ยเวลาเราลืมตาสูงขึ้นนะคะ หรือว่าเวลาเราเพ่งหรือว่าเราชอบยักคิ้วเนี่ยมันก็จะล็อกเอาไว้นะคะ ล็อกเอาไว้เพื่อไม่ให้คิ้วเราเนี่ยข้างที่เราชอบยักคิ้วขึ้นเนี่ยสูงนะคะ ข้อดีของมันก็คือว่ามันจะทำให้ตาเรานะเท่ากันด้วย เพราะเราไปฉีดโบท็อกซ์ปุ๊บเนี่ยมันก็จะล็อกไว้เท่ากัน ตาเราก็จะไม่โตข้างใดข้างหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่มีปัญหาตาไม่เท่ากัน คิ้วไม่เท่ากัน ลองสังเกตตัวเองดูนะคะ ว่าเป็นคนชอบยักคิ้วหรือเปล่า ถ้าหากมีปัญหานะคะ ไปปรึกษาคุณหมอแล้วก็แนะนำนะคะ ให้ฉีดโบท็อกซ์เลยนะคะ ยังไงนะคะ ถ้าเกิดว่าเราฉีดโบท็อกซ์แล้วเราอยากจะมาสักคิ้ว จะได้ไม่เป็นปัญหานะคะ ว่าทำไมช่างถึงทำคิ้วไม่เท่ากันนะคะ แก้ปัญหาให้ตรงจุด คุณก็จะมีคิ้วสวยๆนะคะ และ